ดูดวงชาวราศีพฤษภ บารมีงูใหญ่ ท่านไปทำอะไรมา รวยมากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกข้าพเจ้าได้หรือไม่ ชาวราศีพฤษภมีดีต้องบอกกันนะ ท่านอย่าปกปิดซ่อนเร้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีดีต้องบอกกันบ้าง แอบไปทำอะไรมารวยตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาตกเหรียญเบอเริ่ม จะรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย รวยรวยรวย โชคชะตาชาวราศีพฤษภ อัศวินขี่ม้า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์ ได้รับถ้วยทองโอกาสทองและเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน เฮ้ยไปทำอะไรมาไม่บอกกล่าวกันเลยแบ่งปันกันบ้างสิ โชคชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยครับ เจริญรุ่งเรืองการยื้อแย่ง ต่อสู้แก่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาท่านรู้สึกนะครับยินดีปรีดากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ท่านกล้าได้กล้าเสียเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ท่านริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดเต็ม มนต์เสน่ห์มนต์ยันทาไปทำอะไรมาหล่อเหลือเกิน นะครับบางคนอาจจะทักว่าใสเหลือเกินหน้าตาไปทำอะไรมาสวยจัง หน้าใสจังไปทำอะไรมา ไม่บอกนะครับของดีไม่ต้องบอกใครครับ โชคชะตาริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งความลับ นะครับโอกาสของแบบนี้ได้มายาก นะครับผมบุญกุศลวาสนาท่านปฏิบัติดอย นะครับตกตำแหน่งบุญนั่นเองนะครับคนไม่มีบุญจะทำอะไรก็จะไม่ดี มันก็ตกตำแหน่งไม่ดีทำให้ประสบความสำเร็จอ่ะ นะครับแต่ท่านตกตำแหน่งบุญท่านจึงได้โอกาสทองได้มีโชคลาภได้มีข่าววิวาข่าวมงคลทำให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข อัศวินขี่ม้าข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจะเต็ม ครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ มีข้าวกินมีข้าวใช้ นะครับ มีของเครื่องใช้เพชรนินจินดาแก้วแหวนเงินทองอาภรณ์ต่างๆครบถ้วนบริบูรณ์ นะครับแต่แบกภาระไว้หนักดวง รายได้สูงแต่ภาระหนักแบบนี้ใช่หรือไม่ นะครับผมการลื่นเริงสังสรรค์การเล่นระบำกองระบำเพลง จะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะรู้สึกความช่ำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการที่ท่านได้ถ้วยทองจังหวะดีๆโอกาสดีๆ ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขมีดปักตรงกลางใจ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับเหรียญทองนะครับถ้วยทอง นะแสงสว่างบังเกิด นะครับคนอิจฉาคิดร้ายมีไหมปีนี้มี นะครับจะกลั่นแกล้งเอาให้พังพินาศเลยใช่ไหมมี นะครับเขาจะเอาให้คุณพังพินาศนะครับ นะครับชาวราศีพฤษภบารมีงูใหญ่อย่างนี้ต้องเล่นงานกลับหรือไม่ นะครับ ท่านจะรู้รู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะรู้สึกได้รับถ้วยทองโอกาสทองท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จท่านจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยล่ะ ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะเป็นที่หนึ่งแต่เปล่าเปลี่ยวหัวใจ นะครับมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเดินอ้อมไปประหัตประหารหลบหลีกนะครับตกตำแหน่งครอบครัว นะผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จมีดดาบดาบสองคมเกิดขึ้น นะผมกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย นะผมรางวัลอันยิ่งใหญ่นะอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารเอาให้พังพินาศ นั่งถอนลมหายใจกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเงินมันเยอะเกินไปมันนับไม่หมด เงินมันเยอะมันนับไม่หมด เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างใครเอาเงินเอาทองมามอบให้ นับถ้วยรางวัลแสงสว่างปู่ฤาษีส่องแสงไฟให้ตลอดเลยนำทางตลอดเพราะบุญเยอะทำบุญเยอะ ครับผมท่านเป็นตกตกตำแหน่งการลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสับสนงงงวยในโชคชะตาชีวิต เอาแน่เอานอนเอายังไงกันแน่ ชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจัดเต็มจัดตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ปราบศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายกล้าได้กล้าเสียกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ครับผมการตัดสินใจในครั้งนี้ในกลางปีนะครับระวังให้ดีมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภามิถุนา นะครับพฤษภามิถุนาอาจจะเป็นวันเดือนเกิดของท่านก็ได้นะ นะผมพฤษภามิถุนา นะครับระวังให้ดีนะครับมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจนะครับผมตัดสินใจในที่นี้ดีหรือไม่เป็นเรื่องไม่ดี นะเป็นเรื่องไม่ดี นะครับถ้าเป็นเรื่องไม่ดีแล้วเราควรที่จะต้องทำไงทำตามกฎแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองนะครับมีกฎยังไงรัฐก็ต้องเคารพกฎ นะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้น นะครับเล่ห์กลกับปัญหาต่างๆนะครับจิตใจที่อ่อนที่อ่อนโยนของท่าน นะครับผมจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือแต่ช่วยแบบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบีบบังคับให้ท่านออกไปจากสถานที่ที่ท่านประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นปีนี้ไปทำอะไรมารวยก็อย่าบอกใครต้องเงียบเอาไว้ไงครับ ไม่เงียบไว้ก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่าท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วก็นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายและได้มองหาอาชีพใหม่ เอาผมเพื่อนเก่าจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินก็คือขี้เหนียว นะผมท่านจะรู้สึกขี้เหนียวเป็นพิเศษนอนไม่หลับ นะครับนอนไม่หลับนะครับต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วนะครับต้องรีบแล้วรีบอะไรรีบเก็บทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูจะมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งโชคลาภเงินทอง บารมีวาสนาเข้ามานะครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาไปไหนไม่ได้เลย นะครับอยากจะย้ายบ้านอยากจะเปลี่ยนบ้านอยากจะเปลี่ยนรถ นะครับอยากจะเปลี่ยนแฟน นะครับอยากจะเปลี่ยนสามีแล้วเบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนภรรยาใหม่ นะมีภรรยาใหม่สักสี่คนนี่เป็นไง มีสามีใหม่สักห้าคนไม่ได้นะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ นะผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน เอาแล้วเอาแล้ว นะผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน เอาเปรียบนี่นะนะสิทธิสมัยนี้เท่ากันคุณมีได้สี่คนฉันก็จะมีสี่คน นะครับผมคุณมีได้มีมีภรรยาได้สี่คนแล้วทำไมฉันจะมีสามีสี่คนไม่ได้ นะครับผมผู้ชายก็สะอึกเหมือนกันนะ นะครับผมสะอึกเหมือนกันก็เข้ามาสิครับก็เข้ามาสิครับ ครับผมในเมื่อโชคชะตาอัศวินวาสนาจะเข้ามาหนุนนำโชคชะตาท่านนะท่านก็มีสักสี่คนยังไม่จบท่านยังไม่จบครับผมเพราะฉะนั้นนะปกปิดซ่อนเร้นแล้วกันครับผมปกปิดซ่อนเร้นครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตครับเจ็ดสิบสองล้านถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ครับผมรวยรวยรวยตอนนี้ไปครับสวัสดีครับ